ขอบคุณพระเจ้านะคะที่วันนี้มีโอกาสได้เป็นพระพรแล้วก็ได้ร่วมกัน นมัสการพระเจ้าด้วยกันนะคะ บทเพลงบทนี้นะคะเป็นบทเพลงที่พิเศษสำหรับพี่น้องทุกคนทั่วโลกเลยนะคะอยากจะหนุนใจพี่น้องว่าระหว่างที่รับฟังรับชมนะคะ ให้ มันเป็นเหมือนบทเพลงในสดุดีบทที่ 23 ที่เราเดินอยู่กับพระองค์ ในสวนนะคะแล้วก็มีทุ่งหญ้าเขียวสดมีเราอยู่ใกล้ๆกับริมน้ำแดนสงบแล้วก็พระองค์อยู่กับเรา2 ต่อ 2นะคะแล้วก็บทเพลงนี้เนี่ย เมื่อเราร้องแล้วเนี่ยเมื่อได้ยินได้ฟังแล้วเราจะรู้ว่าไม่มีใครสามารถแย่งสิ่งนี้ไปจากเราได้และมีเพียงแค่เรากับพระองค์เท่านั้นที่เข้าใจค่ะ เราเดินอยู่เพียงลำพังในสวนสายลมพรม น้ำค้างกลางดอกไม้ งาม ได้ยินเสียงพระองค์บอกความจริงกับเรา พระองค์ผู้เดียวคอยอยู่ เสมอ พระเยซู ทรงเดินไปกับเรา ตลอด บอกกับเรา เราเป็นของพระองค์ เป็นความรักชื่นชมความผูกพัน ในใจ มีแต่เรา ที่จะเข้าใจ เราเดินอยู่เพียงลำพังในสวน สายลมพรม น้ำค้างกลางดอกไม้ งาม ได้ยินเสียงพระองค์บอกความจริงกับเรา พระองค์ผู้เดียวคอยอยู่ เสมอ พระเยซู ทร เดินไปกับเรา ตลอด บอกกับเรา เราเป็นของพระองค์ เป็นความรักชื่นชมความผูกพันในใจ มีแต่เรา ที่จะเข้าใจ พระเยซู ทรงเดินไปกับเรา ตลอด บอกกับเรา เราเป็นของพระองค์ เป็นความรักชื่นชมความผูกพัน ในใจ มีแต่เราที่จะเข้าใจพระเยซู พระเยซู ทรงเดินไปกับเรา ตลอด บอกกับเรา เราเป็นของพระองค์ เป็นความรักชื่นชมความผูกพัน ในใจ มีแต่เรา ที่จะเข้าใจ ขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ